ถ้าเจ้านายมหาเศรษฐี พูดกับแม่บ้านเพียงประโยคเดียว ถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน ประโยคนั้นหมายถึงอะไร ทำไมต้องพูดต่อหน้าทุกคน แล้วทำไมต้องเป็นเธอ คำตอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และสิ่งที่เธอเห็นอาจเปลี่ยนชีวิตตลอดไป คุณพร้อมหรือยัง ที่จะฟังจนถึงวินาทีสุดท้าย ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวในวันนี้ ปีพุทธศักราช 2562 กรุงเทพมหานคร ตัวละครหลักชื่อ ปานิดา อายุ 42 ปี เธอเป็นแม่บ้านทำความสะอาดประจำออฟฟิศขนาดใหญ่ ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับงานซ้ำๆทุกวัน กวาดเช็ดถูและเก็บขยะตามมุมห้อง เช้าวันนั้นเงียบกว่าปกติ แสงไฟนีออนในห้องประชุมสว่างจ้า เก้าอี้หนังเรียงรายเหมือนรอใครบางคน กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยอบอวล มือของปานิดาแตะผ้าถูพื้นชุ่มน้ำ เสียงรองเท้าหนังแข็งก็ก้องมาจากทางเดิน เธอเงยหน้าขึ้น ชายในชุดสูทเข้มก้าวเข้ามา รอยยิ้มบางปรากฏที่มุมปากของเขา ดวงตาคมจ้องมาที่เธอไม่วาง ปานิดารู้สึกหัวใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อยเมื่อบิดผ้าในถัง อากาศในห้องเหมือนแน่นขนาดจนหายใจลำบาก เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ สายตาของทุกคนในออฟฟิศหันตามทันที ชายคนนั้นคือซีอีโอผู้มั่งคั่งของบริษัท ชื่อเสียงและอำนาจของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่ว เสียงทุ้มต่ำเปล่งออกมาอย่างชัดเจน ถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน คำพูดนั้นมากับรอยยิ้มเย้า ปานิดาชะงัก หัวใจร่วงวูบเหมือนถูกจับจ้องต่อหน้าฝูงชน เธอไม่เข้าใจว่าความหมายจริงของประโยคนั้นคืออะไร อากาศรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่ว ทุกสายตายังคงจับอยู่ที่เธอ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้นทุกวินาที ความเงียบและรอยยิ้มของเขากลับกดดันมากกว่าเสียงปานิดายืนแข็งทื่อ ดวงตาของเธอกระพริบถี่ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม คำพูดนั้นหมายความว่าอย่างไร ทำไมต้องพูดกับเธอต่อหน้าคนอื่น เสียงเก้าอี้ขยับดังแกรก พนักงานบางคนก้มหน้าแอบยิ้ม บางคนกระซิบเบาๆกันหลังมือ แต่ไม่มีใครกล้าหัวเราะออกมาเต็มเสียง บรรยากาศหนักอึ้งจนเหมือนเวลาหยุดเดิน มือของปานิดายังคงบิดผ้าชื้น น้ำหยดลงพื้นเป็นรอยเล็กๆ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามเก็บสีหน้าให้นิ่ง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความอับอาย ซีอีโอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มไม่เลือนหาย เขายกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหมือนรอคำตอบบางอย่างจากเธอ ปานิดาไม่กล้าสบตานาน สายตาของเขาคมจนเหมือนกรีดทะลุเข้าไปข้างใน เธอก้มมองถังน้ำ คิดหาทางออกจากสถานการณ์ที่กดดันนี้ คุณชื่ออะไร เสียงเขาดังชัดเจนอีกครั้ง พนักงานทุกคนเงียบลงทันที ทุกสายตายังคงจับจ้อง ปานิดากลืนน้ำลาย เสียงแหบเล็กน้อยเมื่อเอ่ยตอบ ปานิดาค่ะ เขาพยักหน้าเบาๆ ดวงตาไม่ละจากเธอ ทำงานที่นี่มานานหรือยัง5 ปีแล้วค่ะ เธอตอบสั้นที่สุดเท่าที่ทำได้ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ซีอีโอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ดังแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน บรรยากาศในห้องยิ่งกดดัน พนักงานบางคนกลืนน้ำลายตามอย่างประหม่าร่วมไปด้วย ถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน เขาย้ำอีกครั้ง คราวนี้น้ำเสียงชัดกว่าเดิม เหมือนทดสอบหรือเหมือนแฝงความหมายบางอย่าง ปานิดายืนนิ่ง สมองพยายามตีความคำพูด เธอไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับงาน หรือเป็นการหยอกล้อ หรือเป็นการกดดันให้เธอทำอะไรบางอย่าง ร่างกายเธอเริ่มร้อนเผาเหงื่อซึมออกมาตามไรผม แม้อากาศในห้องจะเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกไฟล้อมรอบ พนักงานชายคนหนึ่งขยับตัว เสียงเขาเบาเหมือนกลัวใครจะได้ยิน เจ้านายกำลังพูดเล่นหรือเปล่า แต่ไม่มีใครตอบ ซีอีโอยังคงยืนอยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยประกายประหลาด เขาหันไปมองรอบห้อง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ใครเข้าใจความหมายบ้าง ความเงียบหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม ไม่มีใครกล้าพูด ทุกคนหลบสายตา เหมือนกลัวถูกเรียกตอบ ปานิดารู้สึกเหมือนถูกผลักให้ยืนกลางเวที เธอเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสายตาหลายสิบคู่ มือเธอเย็นเฉียบ แต่หัวใจกลับร้อนรุ่ม เธอสูดลมหายใจ พยายามข่มความกลัว ขอโทษค่ะดิฉันไม่เข้าใจจริงๆ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย รอยยิ้มของซีอีโอเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนยิ่งพอใจที่ได้ยินคำตอบนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว กลิ่นน้ำหอมราคาแพงแตะจมูกของเธอ เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย ไม่เข้าใจใช่ไหมงั้นก็ดี คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องยิ่งงุนงง ปานิดารู้สึกเหมือนร่างกายหนักจนยืนไม่ไหว เธอจับด้ามไม้ถูแน่น เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อ ทันใดนั้น ซีอีโอยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา แล้วพูดกับพนักงานทุกคน การประชุมเลื่อนไป1 ชั่วโมง ตอนนี้ทุกคนออกไปก่อน เสียงเก้าอี้ขยับอีกครั้ง พนักงานแต่ละคนรีบเก็บของ ไม่มีใครเอ่ยถามเหตุผล ทุกคนเดินออกจากห้องอย่างเงียบเชียบ ภายในห้องประชุมกว้าง เหลือเพียงซีอีโอและปานิดา เสียงประตูปิดดังสนิท ความเงียบถามเข้ามาหนักกว่าเดิม ปานิดายืนนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย สายตาของเขายังคงจับจ้อง รอยยิ้มบางๆยังคงอยู่บนใบหน้า เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครช่วยได้ เธออยู่เพียงลำพัง กับชายที่มีทั้งอำนาจและอิทธิพล ในหัวเธอเต็มไปด้วยความกังวล ความหมายของคำพูดนั้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปตะโกนใดๆ ปานิดากัดริมฝีปากแน่น มือยังคงกำด้ามไม้ถูพื้นจนเส้นเอ็นขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึงอยู่เหนือศีรษะ แต่ความเย็นกลับไม่สามารถดับความร้อนรุ่มในอกได้เลย ซีอีโอเดินอ้อมโต๊ะประชุมมาช้าๆ ฝีเท้าเรียบและมั่นคง รองเท้าหนังแวววาวสะท้อนกับพื้น ทุกก้าวเหมือนกดลงบนเส้นประสาทของปานิดา เขาหยุดยืนห่างจากเธอไม่กี่ก้าว ยกมือวางลงบนพนักเก้าอี้หนัง สายตาคมยังคงตรึงอยู่ที่เธอ เธอรู้ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร ปานิดาส่ายหัวเบาๆ เสียงแหบพร่าหลุดออกมา ไม่ทราบค่ะ เขาโน้มตัวเล็กน้อย สายตาคมวาวเหมือนกำลังทดสอบ คำพูดง่ายๆแค่นั้น แต่ไม่มีใครกล้าตอบเลยสักคน ปานิดาก้มหน้า พยายามไม่สบตา แต่ความเงียบที่กดดันยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เหงื่อไหลซึมลงตามขมับ หยดลงข้างแก้มจนรู้สึกชื้น เสียงเขายังคงดังต่อเนื่อง ฉันพูดว่าถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน มันไม่ใช่แค่คำพูดเล่นๆ มันคือการทดสอบความเข้าใจ ปานิดากระพริบตาถี่ สมองสับสน ไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร ทุกคำที่เขาพูดฟังดูเหมือนมีชั้นความหมายซ่อนอยู่ เขายิ้มบาง แต่ดูเหมือนเธอจะไม่กลัว เธอยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่วิ่งหนีออกไปเหมือนบางคนที่คงทนแรงกดดันไม่ไหว ปานิดาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย น้ำเสียงเธอสั่นแต่พยายามมั่นคง ดิฉันไม่เข้าใจจริงๆค่ะ แต่ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดอะไร รอยยิ้มของเขาขยายกว้างขึ้น เขาพิงเก้าอี้อย่างสบายใจ นั่นแหละที่น่าสนใจ ความเงียบแผ่กระจายอีกครั้ง ปานิดายืนอยู่กับที่ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานกว่าความจริง เธอพยายามจับความหมายจากสีหน้าและน้ำเสียงของเขา แต่ยิ่งมองก็ยิ่งสับสน เขาเปลี่ยนท่านั่ง กอดอกและพยักหน้าช้าๆ บอกมาสิทำไมเธอถึงยังทำงานที่นี่ ทั้งที่เงินเดือนก็ไม่ได้สูง ทั้งที่บางครั้งต้องทนกับสายตาของคนอื่นที่มองต่ำกว่า ปานิดาสูดลมหายใจ หัวใจยังเต้นแรงแต่เธอพยายามเรียบเรียงคำพูด เพราะมันคือสิ่งที่ดิฉันทำได้ดีที่สุดค่ะ ดิฉันต้องเลี้ยงครอบครัว และดิฉันเชื่อว่างานทุกอย่างมีค่า แม้จะเป็นงานที่บางคนไม่เห็นความสำคัญ ห้องประชุมเงียบลงอีกครั้ง คำพูดของเธอสะท้อนก้องในอากาศ ซีอีโอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังพิจารณาบางสิ่ง เขาไม่ตอบทันที แต่ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เดินเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว เสียงรองเท้าหนังดังก้องบนพื้นเงาวับ ปานิดาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หลังเธอเกือบชนโต๊ะประชุม เธอกำด้ามไม้ถูแน่นจนเล็บจิกลงไปในไม้ ดวงตาเธอสั่นไหวแต่ยังพยายามประคองตัวเอง เขาหยุดตรงหน้า ระยะห่างเพียงแค่เอื้อมมือ สายตาคมกริบยังคงตรึงอยู่ที่เธอ เธอกล้าพูดสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด ปานิดาไม่ตอบ เธอไม่รู้ว่าคำพูดนั้นคือการชมเชยหรือการกดดัน เธอเพียงแต่ยืนนิ่ง ปล่อยให้เสียงหัวใจดังสะท้อนอยู่ข้างใน ซีอีโอเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า แต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่อ่านไม่ออก ฉันชอบคนที่ไม่หนีความจริง เธอกลืนน้ำลาย ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับทดสอบในเกมที่ไม่เข้าใจ ทุกคำที่เขาพูดเหมือนมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นเพียงคำสนทนา แล้วเขาก็เงียบไป เดินอ้อมกลับไปนั่งที่หัวโต๊ะ ทิ้งให้ปานิดายืนอยู่กลางห้อง กับความรู้สึกสับสนและกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาจิบ สายตายังคงจับจ้องที่เธอ จากนั้นก็วางแก้วลงช้าๆ เสียงกระทบแก้วดังชัดในห้องที่เงียบกริบ ปานิดา เขาเรียกชื่อเธออย่างชัดถ้อยชัดคำ ถ้าเธออยากรู้ความหมายของสิ่งที่ฉันพูด ก็จงอยู่ต่อไปและสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนการท้าทาย เหมือนเขากำลังเปิดประตูไปสู่บางสิ่ง ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหันไปมองถังน้ำที่ยังคงวางอยู่ข้างตัว รอยหยดน้ำบนพื้นยังไม่ทันแห้ง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความรู้สึกไม่มั่นคงค่อยๆกัดกินในใจเธอ และเธอรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตธรรมดาของเธอไปตลอดกาล ปานิดายืนนิ่งอยู่กลางห้อง หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ คำพูดของซีอีโอหมุนวนอยู่ในหัว จงอยู่ต่อไปและสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ เธอไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร แต่น้ำเสียงของเขาจริงจังเกินกว่าจะเป็นคำพูดลอยๆ เหมือนคำสั่งที่แฝงไปด้วยเงื่อนไขลึกลับ เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าประตู ที่อีกฝั่งอาจเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่คาดคิด เขายังคงนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ มือเคาะเบาๆลงบนพนักเก้าอี้ จังหวะนั้นสม่ำเสมอแต่กดดันอย่างประหลาด สายตาคมไม่ละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ปานิดาอยากหันหลังเดินออกจากห้อง แต่เท้ากลับไม่ยอมขยับ เหมือนมีบางอย่างบังคับให้เธออยู่ต่อ ความอยากรู้อยากเห็นผสมกับความหวาดกลัว ก่อให้เกิดความรู้สึกหนักอึ้งในอก ประตูห้องประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงใครกลับเข้ามา เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยดน้ำค้างที่ร่วงลงพื้นทีละหยด ปานิดาก้มลงเก็บผ้าถูพื้น พยายามทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เสียงเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทำไมเธอไม่ถามว่าฉันหมายถึงอะไร ปานิดาชะงัก มือหยุดกลางอากาศ เธอไม่กล้าเงยหน้าทันที เสียงหัวใจดังชัดเจนในหูของตัวเอง เพราะดิฉันเกรงว่าจะเป็นการเสียมารยาทค่ะ เธอตอบช้าๆ น้ำเสียงอ่อนแต่จริงใจ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียมารยาทยังดีกว่าไม่กล้าแม้แต่จะถาม แต่ก็จริงคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเงียบ เพราะพวกเขากลัวคำตอบ ปานิดาเม้มปาก เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกประโยคของเขาเหมือนดักเธอไว้ ไม่ว่าจะตอบอย่างไรก็เหมือนเปิดช่องให้เขาเดินเกมต่อ เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เดินอ้อมโต๊ะมาทางเธอ สายตาคมยังตรึงแน่น จนเธอรู้สึกเหมือนถูกแหวกทะลุเข้าไปข้างใน ฉันจะถามอีกครั้ง น้ำเสียงเขานิ่งเย็น เธออยากรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร ปานิดาสูดลมหายใจลึก เธอรู้สึกว่าหากตอบปฏิเสธ อาจจะพลาดโอกาสบางอย่าง แต่ถ้าตอบตกลงเธอไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร ข้างดิฉันอยากรู้ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่นพอให้ได้ยิน ซีอีโอพยักหน้า รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง ดีอย่างน้อยเธอก็กล้าเผชิญกับสิ่งที่ไม่เข้าใจ เขาหยุดยืนข้างๆเธอ ระยะใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน เขาพูดประโยคเดิมช้าๆ แต่ครั้งนี้น้ำเสียงหนักแน่นกว่าเดิม ปานิดาเม้มปากแน่น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลอง คำพูดนั้นซ้ำวนอยู่ในหู เธอพยายามตีความในใจ แปลได้อาจไม่ได้หมายถึงภาษาอย่างเดียว มันอาจเป็นการตีความสถานการณ์ หรือความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ เขาจ้องเธอไม่ละสายตา เหมือนรอให้เธอพูดอะไรสักอย่าง บรรยากาศกดทับจนยากจะหายใจสะดวก ปานิดาค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความกล้า ถ้าคุณหมายถึงให้ดิฉันเข้าใจสิ่งที่ไม่ได้พูดตรงๆ ดิฉันอาจต้องใช้เวลา แต่ดิฉันจะพยายามแปลให้ได้ค่ะ เขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง จากนั้นรอยยิ้มกว้างขึ้นอย่างชัดเจน นั่นแหละคำตอบที่ฉันอยากฟัง ปานิดารู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพอใจในคำตอบนั้น แต่ความจริงที่ชัดเจนคือ จากนี้ไปเธอได้เข้าไปอยู่ในสายตาของเขาแล้ว เขาหันหลังกลับไปนั่งที่โต๊ะ หยิบเอกสารขึ้นมาพลิกดู เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับปานิดาทุกสิ่งที่ผ่านไปเมื่อครู่ ยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในใจ ความหมายของคำพูดนั้นยังไม่ถูกเปิดเผย แต่เธอรู้สึกได้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ใครจะคาดเดาได้ ปานิดายืนนิ่งอยู่กลางห้องประชุม เธอรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเงาของสถานที่ ไม่มีใครอยู่แต่กลับได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังสะท้อน ซีอีโอยังคงนั่งพลิกเอกสารอย่างใจเย็น เหมือนเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น เธอสูดลมหายใจยาว พยายามรวบรวมสติ มือยังคงกำไม้ถูพื้นแน่น นิ้วชาไปหมดแต่เธอไม่กล้าวางลง เวลาผ่านไปช้า เสียงพลิกกระดาษดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้น ปานิดาก็เหมือนถูกดึงให้ตระหนัก ว่าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้จริงๆในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบกลับมาจับที่เธออีกครั้ง เธอคงสงสัยว่าทำไมฉันถึงเลือกพูดกับเธอ ปานิดากลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผากจนแทบไม่มีเสียง ข้าดิฉันไม่เข้าใจ เขาพยักหน้าเบาๆเพราะคนที่ไม่มีอะไรต้องเสีย คือคนที่ฉันอยากฟังมากที่สุด คำพูดนั้นทำให้ปานิดารู้สึกหนาวว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง แต่เธอไม่กล้าถามต่อ เพียงแค่ยืนเงียบฟังเสียงของเขา คนที่อยู่ตรงโต๊ะประชุมเมื่อครู่ ไม่มีใครกล้าตอบฉันเลย พวกเขากลัวเสียตำแหน่งกลัวเสียโอกาส แต่เธอพูดตรงไปตรงมา ปานิดายืนนิ่ง เธอไม่แน่ใจว่านี่คือการชมเชย หรือเป็นการทดสอบครั้งใหม่ ซีอีโอยกแก้วน้ำขึ้นดื่มอีกครั้ง วางลงช้าๆแล้วโน้มตัวไปด้านหน้า ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ฉันอยากให้เธอสังเกตทุกคำทุกการกระทำ ไม่ใช่แค่ของฉันแต่ของทุกคนในที่นี่ เสียงเขานุ่มแต่กดดัน เพราะสิ่งที่เธอเห็น อาจเป็นคำตอบของประโยคที่ฉันพูด ปานิดาขยับตัวเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงกลมที่มองไม่เห็น และเธอไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้อย่างไร เขาเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเรียบ เธออาจคิดว่าตัวเองเป็นเพียงแม่บ้าน แต่บางครั้งคนที่อยู่เงียบๆ กลับเห็นอะไรมากกว่าคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุด ประโยคนั้นทำให้ปานิดาขนลุก เธอเริ่มเข้าใจว่าเขากำลังสื่ออะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ชัดเจนพอ เธอตอบเบาๆ ดิฉันจะพยายามทำตามที่คุณบอกค่ะ ซีอีโอหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยความหมาย นั่นแหละที่ฉันต้องการ เขาลุกขึ้นยืน จัดสูทให้เข้าที่ แล้วหันไปทางประตู ไปได้แล้วงานของเธอยังไม่เสร็จใช่ไหม ปานิดารีบก้มศีรษะ ขยับตัวออกจากห้องประชุม มือยังคงกำไม้ถูพื้นแน่นเหมือนเดิม เธอก้าวออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกกดดันยังคงตามมาตลอดทางเดิน เมื่อประตูปิดลงหลังเธอ เสียงเครื่องปรับอากาศในโถงก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่แทนที่จะโล่งใจ ปานิดากลับรู้สึกเหมือนเพิ่งก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม เธอก้มมองมือของตัวเอง เล็บจิกจนเป็นรอยบนด้ามไม้ถู ความหมายของคำพูดยังคลุมเครือ แต่เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การหยอกล้อธรรมดา มันคือการดึงเธอเข้าสู่เกมบางอย่าง เกมที่เธอไม่รู้กติกาและไม่รู้ว่าจะจบอย่างไร หลายสัปดาห์ผ่านไป ปานิดาทำงานเหมือนเดิมทุกเช้า แต่สายตาและความคิดของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว คำพูดที่พนักงานแลกเปลี่ยนกันในห้องประชุม ท่าทีที่คนบางคนรีบปกป้องตัวเอง หรือแม้แต่รอยยิ้มที่ซ่อนความกังวล ทุกครั้งที่เธอเก็บแก้วน้ำเช็ดโต๊ะหรือทิ้งขยะ เธอก็เห็นความจริงเล็กๆที่คนอื่นไม่ทันสังเกต จนวันหนึ่งเหตุการณ์ในบริษัทเริ่มชัดเจนขึ้น พนักงานบางคนถูกตรวจสอบเรื่องทุจริต บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ปานิดาจึงเริ่มเข้าใจ คำพูดที่ว่าถ้าแปลได้ฉันจะให้ทั้งเดือน ไม่ได้หมายถึงการแปลภาษาเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการอ่านสถานการณ์ การตีความความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มและคำพูด เมื่อเธอนำสิ่งที่เห็นไปเล่าอย่างตรงไปตรงมา ซีอีโอ เพียงพยักหน้าเงียบๆ และนับแต่นั้นเขามักจะหันมามองเธอด้วยสายตาที่ต่างออกไป ไม่ใช่เพราะเธอเป็นแม่บ้านธรรมดา แต่เพราะเธอกล้าที่จะพูดกล้าที่จะเห็นในสิ่งที่หลายคนหลบเลี่ยง ท้ายที่สุดปานิดาไม่ได้รับเงินทั้งเดือนตามตัวอักษร แต่เธอได้รับสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น คือการยืนอย่างมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าใครจะมองว่าเธออยู่ในตำแหน่งเล็กน้อยเพียงใด เรื่องราวของเธอจึงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับซีอีโอ แต่คือการค้นพบว่า งานเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้หากเราทำด้วยศักดิ์ศรีและสายตาที่เปิดกว้าง และนี่คือจุดจบที่แท้จริง เพราะปานิดาได้แปลความหมายแล้ว ทั้งความหมายของคำพูด และความหมายของชีวิตเธอเอง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ฝากคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณ และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังไปพร้อมกันด้วยนะครับ